นี่ก่อนสวัสดีครับ กลับบ้านกลับคอกกันแล้วครับนะขามน้ำกลับนะ ขากลับเปิดด้วยน้ำตาลครับ น้ำตาลเปิดมาแล้วครับนะ รัดไว้ตั้งโดนครับนะกว่า นายไทยเอาสิมาครับนะ อันดับสองก็เป็นคำแพงแต่ว่า สมโชคลงมาก่อนเลย นายไทยของหัวตะมาหอด นายไทยไม่ขวดน้ำครับ ใส่แลนมาครับ มาเร็ว ปะ มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว มามา เร็วมาเร็วมาเร็ว มาได้บ้าน ยืนอยากลงครับนะ นัดไว้โดนเติบครับ ปะ มาเร็ว นี่ทางลงง่ายๆพี่ นี่ครับ ไป มาดูมาดู เอาปลาทาด้วย เห็นไหม ไปไป คอกเดียวครับ เดี๋ยวลงซื้อนั่นทีละโอ้หน่อไม้สด อย่า หน่อไม้ไหม อีบครับอีบครับอีบครับ เห็นไหม ไป มาทางคุณไป ลงมาทางคุณ ไปไป เอาไปเลยคุณ มาดู หันหมูนั่น มาดู ไปเลยคุณ มาทาเลย เหยียบน้ำไปเลยเด่น มาดู น้ำทีมได้สมโชคครับ โชคไม่แดง เหยียบน้ำไปเลย ถ้าไม่รอ น้ำเสืออยู่ พันหมู่เด้ โอ้ ซ่า มีซ่า ไปพุ้น เห็นคนมาลอยวนอยู่นี่ มานี่ เห็นเรือจัง เอ้ย พุ้น ไปพุ้น เอ้ย มาลอยวนหยังอยู่นี่ เอ้ย เอ้ย ถ้ามาล่องน้ำนี่มันต้องลอยวนครับนะ ซื่อเรือนี่น้ำจะวนนะครับ อยู่แถวนี้ ถ้าออกไปทางด้านขวามือตามคลิปนี้ จะทางแม่อึ่งเผาครับ จะน้ำบ่วนครับ น้ำวนบริเวณนี้นะครับนะ งัวเพิ่นจะวนทุกฝูงครับที่มา เอ้ย เอ้ย มันจะไหลลงไปนี่นะครับ ไหลลงไปด้านนี้นะครับ น้ำจะไหลอยู่ช่วงนี้ ต้องออกไปทางป่าไผ่พุ้นครับ น้ำจะบ่วนครับ จื่อตรงผ้าเต็นท์เขียวๆ นะครับ น้ำจะบ่วนนะครับนะ มาด้านซ้ายมือนี่จะวนแน่ ทางแม่แดง อันนี้ก็นะ อันนี้หมาวนครับเนาะ วนเรือ ไป ไป ใช้เดียวครับวันนี้ ใช้เดียว ใช้เดียว ทีมงานไม่มาไปดูบุญบั้งไฟนะครับนะ ไป ไป น้ำไหลนะครับนะ น้ำไหลหรืองัววน น้ำไหลอยู่ครับ เอาแล้วไม่พุ่น โอ้ แต่ว่าบ่เห็นคนครับ แต่ว่างัวคือมาวนอยู่แถวนี้ เอ้ย เห็นเรือครับ เห็นเรือ ไป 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 พุ่น วนกันจังซั่นละ ขี่กัน ไป พุ่นทางขึ้น เอาไปพุ่นเลยครับ ไปจอดเลย ปล่อยเขาเลยครับ เขาเห็นเรือแล้วเขาแนมนึกว่า อันนี้ครับ หมามันเอาขึ้นเรือบ่ได้นะครับเนาะ มันเดินโค้งเคงนะครับ มีลมนะครับนะ เอาหมาขึ้นนะ นายไทยเฮาอยากปวดแขนว่าซั่น ปวดแขนว่าซั่น ตุกุลาไทยแลนด์นะครับนะ คลิปเพิ่นเป็นจั่งใดบุ ไปเบิ่งให้เพิ่นแหน่เด้อครับนะ หาอยากหากินว่าซั่น อาหารอีสานบ้านๆ หาอยากหากินบ้านๆ ว่าซั่น โอ้ สิเอาซื่อนี้เล่นมานะครับ เรืออยู่นี่นะครับนะ ขึ้นมาแล้วเฮาบ่ได้สนใจเรือแล้ว เฮาสิไปนำงัวพุ้นละ
ไงมันเกยกัน เกยกัน เกยโต้กันเรือกัน
นะครับ ให้เพิ่นพักครับ ถึงฝั่งเรียบร้อยครับเนาะ อึ่งเผานำหมู่ตลอดครับนะ นายไทยเฮาไปแล้ว ลึกบ่ถามมานะครับ ลึกบ่ลึกนะครับ ลึกบักสุดลึกเลยครับ แถวนี้ เป็นท่าทรายนำนะครับเนาะ มาดูดทรายออก ร่องน้ำลึกเลยนะครับเนาะ ไปแล้วนายไทยเฮา ไปเรียบร้อย นายไทยเฉพาะกิจนะ รอให้เพิ่นขึ้นมา มันเซามีแฮงเซาเมื่อยกัน ขึ้นมา แต่คนยังเมื่อยครับนะ ถือถ่ายยังเมื่อยครับพุ้น บริเวณท่าขึ้นครับพุ้น ฮอดพุ้นละ ลึกไกลนะครับ ลึกกว่า 10 เมตรขึ้นแล้วครับนะ คือมิดลงไปเบิ่งกันนะ แม่นขึ้นอีกป่องแล้วบ่ โอ้ ทันได้ขึ้น ยังเมื่อยอยู่ มา มาเร็ว เอาเมื่อยไป มา มา มาเร็ว เอาเมื่อยเราไป แช่น้ำเย็นๆ ครับ มาเด้อ นี่ครับ บั้งไฟนะครับ โอ้ ลืมให้เบิ่งครับ ปุ้น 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 บั้งไฟ บุญบั้งไฟนะครับ ปู๊น เห็นบ่บุญ จักเห็นบ่เห็นแล้วครับ ยังบ่ทันสุดอยู่ครับ ฟังเสียง มันค่อยแสนมั้งครับ โดยประมาณ มาแล้ว เห็นแวบๆ ขึ้นมาแล้ว มา ถ่าจักคราว มาเร็ว มาเร็ว ทรายก็สั้นครับนะ สั้นแล้วก็โลมนะครับนะ เมื่อยนะครับ แต่ว่ายน้ำมาก็เมื่อยแล้ว มาขึ้นทางก็เมื่อยอีกนะ แต่ว่ามีหญ้าครับ มีหญ้า มีที่เลี้ยง มาเร็ว มาเร็ว มา มา เอิ้นงัวบ่ได้เอิ้นหมา ปะ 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 ขึ้นเร็ว ขึ้นเร็ว ปะ ปะ ดู เมื่อย สะอาดสะอาดไป ล้างมาแล้วอย่าไปส้นดินอีกเลยนะ มันสิเลอะ หน้าทีมฮอดพุ้นแล้ว น้ำตาลเป็นจ่าฝูงก็พอได้อยู่ครับนะ ฮู้เรื่องกว่าสมโชคอยู่ แต่ส่วนมากสมโชคยึดนะครับนะ ยึดตำแหน่งจ่าฝูง สมโชคจะยึด ออกก่อนหมู่ครับ ที่ว่ายึดนี่ เพราะว่าสมโชคออกก่อนหมู่ <coughs> เอ้า เปิดผ่อนคลายก่อน มา มันท้อง ท้องแก่กับท้องอ่อนมา ตั้งตายคือเก่า ไปขึงใส่ผู้นั้นผู้นี้ เขาใส่เอา เขาลุ่มเอาครับนะ บุญโฮม ทวีทรัพย์ สมโชคกัน ทวีทรัพย์ สมโชค คำแพง พร้อม ทอฝันลุ่มอย่างเดียวครับ ลุ่มบุญโฮมนะ โดนลุ่มเสยครับ สองสามมื้อครับ เป็นเงียบๆ ไปเนาะ เพิ่นแข็งแรงแน่ เพิ่นก็อยากเป็นจังซี่นะ บุญโฮมเฮา เอ้า พอๆ กับส่ำนี้ครับ มื้อนี้นะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจเสมอมานะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ